สวัสดีครับ ผมบ่าวนิพล คำตากล้าครับ เมื่อวานผ่านไปกับฝนชุดแรก แล้วก็นักครับล่มหอมเม็ดใหญ่ ตอนนี้ตั้งเข้ามาแล้วนี่ของจริงครับเมื่อวานนี่แค่ชิมล่าง หรือแค่มาเทสเบิ่งซื่อครับ แต่ก็นักครับเมื่อวานนี่อ่าเปียกเบิดแล้วก็เสียหาย จืดแฉะทุกอย่างครับตอนนี้นี่ครับเสียงที่พี่น้องได้ยินนี่คือตั้งเข้ามาแล้ว นี่คือชุดใหญ่ของจริงนี่คือพายุฤดูร้อนของจริงครับเมื่อวานนี่แค่ชิมลางครับเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบบ่โอเคยี่สิบเอ็ดเนาะเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมครับยามตอนเศร้าๆเลยครับ ตอนนี้มืดตึ๊บเลยเมื่อวานนี้ยี่สิบตอนนี้มาแล้วของแท้มาแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงกว่าๆครับบ่เห็นแสงแดดเลย มืดไปเลยครับกำลังคิดงออยู่ว่าสิอยู่กันยังไงพอมันมีแค่นี้กำลังค่าตัวนี้จริงๆกำลังค่านี่ก็อ่า มันบ่ได้มุ่งนะครับ ฝนมันมาพัดมาก็เข้ามากับเปียกคือเอาครับคันมุ่งก็อ่า มุ่ง มุ่งในกันได้อยู่ครับ แต่ว่าล่มเข้ามากับเปียกคือเอาบ่ได้แอบอ่ะเปล่าเอเดียวทำอะไรครับลูก
สวัสดีครับ
อีหลาชอม
สวัสดีค่ะยัง
ไปค่ะ
โอ้ มืดคัก
อยู่กันยังไงฮะ
มืดง่อยอยู่เนี่ย
ที่นี่เขาของนะครับกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิเฮ็ดจังไดโอ้นะครับบัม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 เสื้อผ้าอย่างก็จะเปียกเบิดบินกำลังเขาคั่วคั่วกับไปหลังคาน้องฟ้าเฮ็ดให้กินต้อง อาจจะแผน B ครับ แผน B คือเก็บของเขารถ เก็บเสื้อผ้าหอยอย่างก็ต้องเปียกเบิดแล้วครับเพราะมันต้องสาดเข้ามาเพราะมีผ้าใบนั่นเก็บเขารถต้องเอ่อ <laughs> เข้าไปในบ้าน แต่ว่าก็ห่วงของมุงหลังคาย่ำใดเทวดาพรมน้ำมนต์ย่ำนั่น <laughs> หลังนี้ก็เจอไปชุดหนึ่งแล้วครับ หลังนี้อีกบาทนี่โอ้ยนี่คืออุปสรรคในการสร้างห้างครับ แต่ก็เฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งนะครับเอ่อความลำบากอุปสรรคนี่มันจะเป็นภูมิต้านทานเฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งอดทนคันเราผ่านบ่อยๆไปแล้วมันก็ชินครับ ผ่านกับปัญหาไปบ่อยๆมันก็ชินมันก็เฮ็ดให้เฮาเอ่อต่อสู้กับปัญหาได้อย่างชีวิตผมก็ผ่านความลำบากผ่านการดิ้นรนเอาตัวรอดมาในชีวิตตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ครับ ผมก็เลยชินกับการเจอปัญหา แต่ว่าสิ่งที่ผมได้มาคือเฮ็ดให้ผมเข้มแข็งครับตอนนี้มาอีกแล้ว เอาไปเบิ่งข้างในเมื่อวานที่ ฝนตก เสร็จแล้วแก้ไข แต่ก็ สภาพ ก็บ่เต็มที่ครับสร้างก็แก้ซ้ำที่แก้ได้ครับนี่ นี่ก็ เละครับ <laughs> นี่ครับแก้ซ้ำแก้ได้ ตอนนี้ก็ต้อง หยุด หยุดการสร้างครับเพราะว่ามันสร้างบ่ได้ครับ เนี่ยครับเป็นอย่างที่ต้องฟ้าวเฮ็ดให้เร็วที่สุดก่อนที่ฝนจะมา เพราะแบบนี้นะครับฝนมามันจะเฮ็ดหยังบ่ได้ จริงๆยังบ่เข้าฤดูฝนเต็มที่ครับยังมีเวลาอีกเดือนหนึ่งในการที่จะเฮ็ดนี่ต้อง เร่งละ อ่า หลายท่านก็ว่าคือบ่ บ่จ้างมาเฮ็ดรถมันจ้างมาเฮ็ดมันก็ ค่าใช้จ่ายมันหลายครับจริงๆเงินเขาก็มีจำกัดในการสร้างก็เลยต้องเฮ็ดเอาให้ได้หลายที่สุดเท่าที่จะเขาจะ save ต้นทุนได้ save มาละลงเม็ดละ
โอ้
ป่ากับห้องบุ้มบั่มบุ้มบั่มเจ้า
เอเออันยอง
อะไรเอเฮา
จังหวะนี่ครับ คือว่าผ่านมาปีหนึ่งแล้ว
เอ่อผ่านมาอยู่
แต่ว่ามันก็
<laughs> ผ่านมาอยู่กะของเฮาบ่ได้หลายแบบนี้คือตะกี้
เข้าในบ้านก็ห่วงของแหล้วเฮ็ดจั่งใด
เออ อันนี้
มันสิปล่อยไว้บ่
เสื้อผงเสื้อผ้าก็ต้อง
ไอ้บ่าวว่าจั่งใดซั้น
ต้องเอาเสื้อผ้าก็ จังซี่แล้ววะตอนนั้นกะ
ไอ้ ไอ้บ่าวว่าจั่งใดเข้าในบ้านบ่
โอ้ฟ้าเหลี่ยมตอนนี้เฮาต้องเก็บนี่ก่อนเก็บเครื่องมือมากองไว้กลางหาแนวคุมไว้ก่อน เอ๊ะ ไป เก็บเครื่องมือเก็บอันไหนที่มัน สำคัญเฮา เพราะว่ามาแล้วครับ หมู่บ้านนี่ว่ามันเม็ดใหญ่หนักแล้วแค่ชิมลางเนาะ
ย้านบักเห็บบักเหิบไป
มื้อนี้ของจริงมื้อนี้
เมื่อนั้นของปลอม
นี่ครับ
ย้านบักเห็บลงใส่
กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเฮากับผ่านมาผ่านพายุมาหลายลูกคือกันแต่ว่าก็ อ่า ด้วย การผ่านพายุมาแล้วกัน เริ่มหัวเริ่มหยังแน่ครับอันนี้เข้าของเฮาก็ มีครับ มีหลายมันต้อง เสื้อผงเสื้อผ้าอีหยังพัดลมพัดลมครับต้องเก็บ
ย้านแต่ อั่นเห็บบักหยังหำใส่รถใส่ลาเราจั่งซี้ล่ะเนาะ
เก็บซะก่อน บ่มีแล้วบางครับ
แม่นบ่ มันเห็บก็บ่เป็น มันมีปัญหาหยังดอก สิมืดตั่วเนี่ย
โอ้ มืดตึบเลยวะ
หันไปทางใหม่เด้อคันบ่แกล้งแล้ว
หมดนะครับ
ขึ้นมาลูกขึ้นมา
มืดเลยครับจริงๆแล้วกล้องมัน มันปรับแสงแจ้งให้นะครับจริงๆเลย ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมืดนะครับลมมาแล้วมาแล้วไปครับพี่น้องครับกินข้าวซะก่อน อันดับแรกก็คือต้องกินข้าวกินน้ำซะก่อน
ผมพลังไว้ก่อน
จัง จัง รถเฮาจังเตรียมกลับหัวไว้จ้ะ เวลาบอกป้าเขาต้องกินข้าวมันมีหลายไหม
ป้ากับลุงว่าแกขับน้ำกันบ่จ้า
อืม ฝนสิตกล่ะหูเรื่องหูเล่ายังบ่เนี่ยพายุอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อีหล่ะ
โอ้เอาแล้ว
พ่อจ๋าอีหล่ะบอก พี่เราบอกว่าให้เวลาสู่กันเรื่องป่า
ครับพัดลม ไม่ได้เปิดนะครับเนี่ย ลมหมุนนะครับเนี่ย
บอกเทวดาปกปักรักษาหน่อยเนาะ
โอ้หลังนี้เขาเป็นตะไปโต๊ะลูกน้องซะไป
ให้เวลา
สงสัยเยอะ
บอกหลวงปู่หลวงตาปกปักรักษาอีหลาในบ้านนี้
เนี่ยมันมีศักดิ์สิทธิ์แล้ว
หืม
มันมีศักดิ์สิทธิ์แล้ว
นี่ครับ มองบังฝนเท่ามองเดียว
เนี่ย
หลังนั่นก็มีหลังคาก็จริงครับแต่ว่า เขาทะละแอมก็คือเขายังยังใส่ บังยังไม่ได้หรอกครับ เออจริงๆแล้วหลังเนี่ยถ้ามีหลังคาเนี่ย บังได้เลย
อยู่ได้เลย
เอาพาไปปิดแค่หน้าต่างครับเนี่ย บังได้แน่นอนครับหลังเนี่ย มันมีหลังคา แต่บังเอิญเท่า ศีรษะหลังคายำไหนเทวดาเพิ่นมาพบน้ำมนต์ยำนั้น
ครับ
เนาะ
ครับอยู่ยืนอยู่เย็นเป็นสุขซั่นเพิ่นว่า
ยืนไปสูงมา
เทวดาเพิ่นว่าเด้
<laughs>
แล้ว
จืดจืดหมดนะ ย่างกะยากครับโอ้ เละครับฝนตกว่าเป็นน้ำไม้นะครับ แต่ต้องเร่ง เร่งก่อนมีเวลาอีกหน้าฝนชุดนี้ไปกันนาจะมีเวลาอีก เป็นหนึ่งเดือนแต่ว่ากะที่เลยได้เริ่มที่เลยได้ฝนตอนนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวครับเมนูห้องมื้อนี้ก็ได้ปลากระป๋องนี่ครับกินปั่นเบ้าเอกินกันอันนี้ขอบคุณท่านผู้กำกับอาคมครับเนี่ยเพิ่นนำมาฝากหมูแดดเดียว แล้วก็ไก่ ไต้ น้ำไตไก่ไก่ไต้น้ำไก่ไต้น้ำของ ท่านผู้กำกับเมื่อคืนนี้เฮากลับมา อุ่นกินอีกเนาะเอาอีกเนาะนี่แหละครับน่าอยากได้กินแต่ละมือปั่นเบ้าเอกินกัน
แม่นครับ กินง่ายๆนี่แหละครับ
อ่าอ่า ข้างล่างมือครับไปซื้อเนื้อมาปั่นเบ้าเอจุตา โดนที่
ครับ
อยู่กันทั้งสี่แหละครับ พี่น้องว่ามีจ้ะบ่าวนิพนธ์ <laughs> นี่แหละน้องไส้ อ่า
ครับพี่น้อง
น้องต่างมันดา ต่างบิดาเนี่ยนะครับ นะต่อสู้ต่อไป มาครับกินข้าวน้ำกันพี่น้อง มาแล้วครับ พี่น้องได้ยินเสียงไหมครับเสียงไล่มาจากในบ้านแล้วครับเสียงดังมาก
พูดอะ โอ้ย
นะเริ่มมาแล้ว เสียงไล่มาจากในบ้านนะครับเสียง มาหอดละมาหอดแล้วครับ
นั่นพูดอะ
ถ้าตกอย่างเดียวก็
เสียงรถ
โอเคครับคันตกอย่างเดียวเนี่ย ย่านฟ้า ย่านย่านล่มครับถ้าตกอย่างเดียวคือจะบ่เป็นอย่างเนาะบ่เนาะ ถ้าตกอย่างเดียวก็ กระท่อมหลังนี้เขากับพัน ฝนมาหนึ่งปีครับตั้งแต่ อ่า ช่วงมามาอยู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่ยังบ่ฮอดหน้าฝนแล้วก็มาเข้าหน้าฝนผมผ่านพายุมาหลายลูกแล้ว แต่ว่า อ่าครั้งนี้เขาก็
ไม่รู้
ภาวนาว่า
อย่าให้
อ่าอย่าล่มก็พอ
ล้ม ก็พอล่ะ
ตกซื่อๆก็
ตกโลดตกแรงๆ
ตกก็คือสิบ่เป็นหยังครับเฮา
ไม่ได้ใช้ชีวิตของเวลา
รับได้
แต่ว่าฟ้าลม
แต่ว่าของนะครับเนี่ยเสื้อผ้า งานสาดเข้ามาเนี่ยคือเสียหายไปแล้วครับเนี่ย
พ่อจ๋าผูกกัน
เอาผูก เอาให้เอผูกให้ไหม เอผูกให้เออ ใส่สินมาลกโอ้ผูกของดีไปเด้อ อืม กำลังกินข้าวกันอยู่ครับ
นั่งไหมลูก
เขาฟังเสียงฝนวิเคราะห์อยู่ว่าเขาเสีย เฮ็ดอะไรต่อ เดี๋ยวเรากินข้าวแล้วสิ
ไหนบ้างเลย
เมี่ยนของมากองกองกันไว้อยู่กลางๆครับ
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ป่ะดีกว่าใส่เด้อ
ลา ลาไง
ขอให้ใหญ่เป็นสาว
อืม
เป็นครูเรียนหนังสือเก่งใช่ป่ะ
เรียน
อืมของดี ท่านผู้กำกับอาคมเอามาฝากครับ <laughs> เป็นไฟโปรแกรมบน บ้านเพิ่น อืมนั่นไปโปรแกรมพ่อป่ะไปโปรแกรมพ่อเฮีย ของพ่อป่ะ
มาผูกแขนนิลา
บ้าอืมโอเคโอเค
นิลาหาอยู่ตรงตัวตรง
ป้องกันให้ละ
ได้ <laughs> เดี๋ยวจังทะเบิ้งมาหนักๆครับ <laughs> ยังจะเบิ้งว่า
นี่มัน
อัปเดตให้พี่น้องเบิ้งว่าเป็นอะไรเนาะไปเอง
งานที่สุดแล้วลูก
ตอนนี้กินข้าวกันครับ มาแล้วครับโอ้ตกแป๊บเดียวครับ น้ำเต็มนะครับ น้ำไหลลง สระ น้ำสระเปลี่ยนสีแน่นอนครับจากน้ำใสต้องแดง ป่าสิว่านอกน้ำมาเนาะบัดนี้ เอ๊ยานตรงนี้ขาดเพราะ น้ำเซาะตรงนี้แน่นอน เพราะว่า ผมถมดินเสร็จปุ๊บผมยังบ่ได้รู้ว่าทางน้ำไปทางใดแล้วครับ ทีนี้มันต้องลงฟองนี่ เราจะไปต้องใส่ท่อหมองนี่แหละครับ ต้องเฮ็ดท่อ ท่อดักน้ำ ล่างน้ำไว้ แล้วก็ให้มันไหลลงสระต้องต่อท่อลงไป กันดินเซาะเพราะว่ามันสโลปครับ น้ำไหลห่ม ไหลห่มหมองเดียวกันหมดเลย นะครับตกแป๊บเดียว ภาพห้อง มืดไปเลยครับตอนนี้มืด ไม่เห็นแสงเลย น้ำมันโฮมลงมาแล้ว ครับ พร้อมเข้าไป เราต้องมาเบิ้ง มาเบิ้งของครับ เบิ้งของเบิ้งหลังคาเช็คเบิ้งหลังคาครับมีเบิ้งใดหัวบ่ ดีตรงที่ได้เช็คหลังคาเลยนะครับฝนตกอะ อ๋อเจอแล้ว จุดหนึ่ง นี่ครับเห็นหยด เนี่ยครับสาดเข้ามาเพื่อเลย เพราะว่ายังบ่แอมครับ แอมยังกันยังบ่ได้ โอ้น้ำเขาเปลี่ยนสีแล้วจากใสๆครับ โอ้ขาดอีหลี เซาะอีหลีครับเจอแล้วมองน้ำลง โอ้ครับ อ่า น้ำเซาะลงแล้ว น้ำแดงแน่นอนครับ มันเป็นสี จากน้ำใสๆนะแดง ผมน้ำเซาะโอ้เซาะลงละเซาะลงหลายละ นะครับเซาะลงหลายละ มาตรงนี้ก็จะขาดแล้วมันเนี่ย ต้องเฮ็ดลองน้ำมองนี่แหละครับมองน้ำเซาะลงนี่แหละเพราะว่าเขาเห็นมองน้ำลงละ ก็ถือว่าฝนมาเร็วครับ พายุฤดูร้อนมามาแล้ว ก็เป็นสัญญาณ ว่าอีกจักหน่อยก็จะเข้าหน้าฝนละฝนเริ่มมาทีแล้วครับช่วงนี้ช่วงนี้เริ่มมาดูแล้วครับฝน ต้องเร่งมือก็นี่จริงๆผมก็เร่งจนผมไม่ได้พักนะครับแต่ละมื้อนั่งอยู่ข้างหลังคากินข้าวแล้วขึ้นไปนั่งตากแดดร้อนๆนะครับเทิงหลังคา นั่งเชื่อม ก็เร่งอยู่ครับเช้ามากก็ตื่นแต่เช้าเฮ็ดอยู่แบบนี้ครับ เร่งอย่างไรมันแล้วมันเสร็จจะได้ มีหมองอยู่หมองเศร้าเขาที่เขาทาง ตอนนี้กับฝนมาแล้วก็เฮ็ดยังบ่ได้ครับนี่ครับถ้าถ้าเขาหน้าฝนเขาก็สิบ่ได้เฮ็ดหยัง เฮ็ดเฮ็ดแนวใดแนวเดียวคือเฮ็ดกับสวน นอกนั้นเขาก็เฮ็ดบ่ได้ที่นี่ครับหมองอยู่หมองเศร้าเขาแล้วก็คือสิ อ่าบ่มีหยังกังวลครับก็สิมีหมองเก็บของมีหมองอยู่หมองเศร้า แล้วก็ เฮ็ดกับสวนมาครับบัดนี้เฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ปลูกต้นไม้ เพราะว่าตอนนี้เขา เฮ็ดตรงนี้ยังบ่เสร็จเลยฝนมาซะก่อน แล้วก็เริ่มมาบ่อยละ หลังนั้นเหลือนิดเดียวครับเหลือแค่มุงหลังคาเท่านั้นครับโอ้แต่ว่าบ่ทันนี่ดีครับหลังนี้คือกันตอนจะมุงหลังคาเนี่ยกับฝนมาใส่ เอ่อหลังนั่นก็ มาใส่นะครับ อีกตามเคย เดี๋ยวมุงหลังคาเสร็จปุ๊บผมก็สิมา ลุยลุยหลังนี้ต่อ เพื่อว่างตรงกับแอม เพราะว่าหลังนั้นมันมันแอมเสร็จแล้ว อ่างานปูนมันเร็วครับงานปูน เอ่อแล้วก็ ใส่หลังคาแค่นั้นแล้วก็สามารถอยู่เขาอยู่ได้ ป้องกันลมป้องกันฝนป้องกันพายุได้แล้วหลังนั้นเราสามารถมีหม่องเก็บของแล้วก็อยู่ได้ แล้วก็ผมก็สิมาตะ มาเขียวเฮ็ดหลังนี้ก่อนที่จะเข้าฤดูฝนอีหลีครับบ่ซั่นเนี่ย โอ้ลำบากแน่ลำบากแน่ที่นี่ก็จื้นแช่เมื่อไหร่ครับสวนรถล่าหาอะไรก็จะคิวออกได้บ่ครับ จื้นแชะเพราะว่า เป็นธรรมดาครับพี่น้องครับมันเป็นการ อ่าพึ่งมาเฮ็ดมาแปลงมาสร้าง หนึ่งปีเต็มสำหรับการ ดำเนินงานการเริ่มต้นการสร้างห้างของผมอยู่นี่ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้มา ภูมิใจเจ้าของนะครับกับบ่คิดว่า ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่า เกินคาดเกินคาดแล้วสำหรับหนึ่งปีเต็มกับ อ่า เข้า กับน้องที่แอลน้องปิ้นเนี่ย สำหรับเฮาแล้วมันมันถือว่าเฮากับ ได้มาหลาย อ่ากับความคิดที่คิดไว้ ตอนนี้หนึ่งปีเต็มก็ถือว่าเดินทางมาไกล ได้มีรูปร่างได้มีหม่องปลูกผักสมใจแล้วแต่ว่าเฮือนน้อยๆก็ยังบ่แล้ว เฮือนน้อยๆยังน้อยก็ยังสิเข้าที่เข้าทางก็ยังสิแล้วก็ถือว่าความคิด อ่าสิ่งที่คิดไว้กำลังสิเกิดเป็นรูปเป็นร่างก็อดทนอีกนิดนึง อดทนอีกนิดนึงหลังจากที่เราต่อสู้ดิ้นรนมา มีหม่องอยู่หม่องเซามี ผักเขาก็มีแล้วแล้วยังแต่หม่องอยู่หม่องเซาก็คือสิเข้าที่เข้าทางครับชีวิต ต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตมาเพื่อสิ่งสิ่งนี้ครับมันเป็นสิ่งสำคัญของมนุษย์ก็คือ ปัจจัยสี่นี่ที่อยู่อาศัยและอาหารนี่เป็นปัจจัยสองข้อแรกที่สำคัญครับ ส่วนเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเนี่ยเขามีอยู่แล้วยายารักษาโรคกะ อ่าเขามีแพทย์ เขามี การแพทย์ที่ทันสมัยแล้วคู่มือนี่ มันก็เลยเฮ็ดให้ สองปัจจัยหลักของมนุษย์ที่สำคัญก็คืออาหาร ที่อยู่อาศัยและอาหารเนี่ยครับที่ซึ่งมันสำคัญในชีวิต ก็ต้องดำเนินการให้มัน เสร็จเพื่อคน ไม่ได้เพื่อแค่ตัวเฮาครับเพื่อครอบครัวเฮาเองเพื่อลูกเพื่อเมีย สำหรับตัวผมเองมันก็เมื่อยก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเฮาเมื่อยเพื่อวันข้างหน้าก่อนที่จะสบายมันก็ต้องลำบากก่อนเป็นธรรมดา เฮ็ดไว้น้องที่เอาใหญ่มากอะสิ บ่ต้องเมื่อยดิ้นรนคือคือตัวผม ผมต้องดิ้นรนเพราะว่า เฮาต้นทุนบ่คือกัน ผมสำหรับผมแล้วผมบ่มีต้นทุนครับ ผมบ่มีต้นทุนผมเกิดมาจากการ หาด้วยน้ำพักน้ำแรงปากกัดตีนถีบพ่อแม่บ่ได้มีเงินถุงเงินถังไว้ให้พ่อแม่บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยครับมันก็เลยเฮ็ดให้ผมต้องต่อสู้ดิ้นรน แล้วถ้าเฮาเฮ็ดไว้ปุ๊บ ลูกเต้าเฮาก็สิสบายต่อไปลูกเมียเฮาก็สิสบาย ถึงเฮาเมื่อยตอนนี้ผมยอมเมื่อยครับเมื่อยเมื่อยเมื่อยเฮ็ดเฮ็ดให้มันเรียบร้อย เพื่อวันข้างหน้าหาเฮาแก่ตัวมาหาเฮาลูกเฮาใหญ่ มันก็สิสบายผมต้นไม้ผมก็คือสิใหญ่ครับเวลาผมเฒ่ามากก็คือสิได้นั่งอยู่สวนเบิ่งปูเบิ่งปลา นั่งซิดเบ็ดอยู่สวนเล่น อ่านั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ห้าปีสิบปีข้างหน้าจะได้เห็น หมากลำไยออกหมากจะได้เห็นต้นกล้วยเห็นหน่อไม้เกิดให้กินได้เห็นผลผลิตต่างๆที่เฮ็ดมาเมื่อยมือนั่น อีกห้าปีสิบปีมันคือสิ เฮ็ดให้เฮา สบายครับนี่ก็คือ อ่าความตั้งใจความมุ่งมั่นที่ผมเฮ็ด กะอีกนิดเดียว <laughs> เทวดาเพิ่นมาพรมน้ำมนต์ให้อีกจักรอบนึงเพิ่นว่าเพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขสิริมงคลคิดในแง่ดี ในแง่บวกก็ยังพี่น้องให้กำลังใจมา ก็ถือว่า ขอบคุณเทวดาขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านทุกคนนี่เลยครับ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วใกล้สิสำเร็จมีมีบางอยู่บางเศร้าก็คือสิบ่ห่วงหยังครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องมาหาชมบรรยากาศ อ่าบรรยากาศที่มาพร้อมพายุ ฤดูร้อนของเดือนมีนาคมครับเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ